เคราะห์กันเลยค่ะ เริ่มกันที่ท่านแรกนะคะ พี่จุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีค่ะ จากทางด้าน Oscilis Future นั่นเอง สวัสดีพี่จุ้ยด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
<laughs> เอาล่ะ วันนี้มาในธีมแดงตลาดหุ้นกระแดงเช่นเดียวกัน อืมทำยังไงต่อดีคะ วางแผนยังไงดีคะพี่จุ้ย
ก็ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะตลาดร่วงวันนี้เนี่ยตลาดร่วงลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะเอ่อไม่ใช่แค่ตลาดบ้านเรานะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นแบบนี้กันเอ่อทั้งโลกเลยทีเดียวนะฮะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยในเรื่องของเอ่อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนะฮะตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยอัปเดตฝั่งยุโรปเนี่ยนะฮะมีบางประเทศเนี่ยนะฮะเอ่อกลับมาใช้มาตรการล็อกดาวน์แล้วนะฮะแล้วก็เอ่อผลพวงนะฮะต่อเนื่องเนี่ยจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะที่ธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยนะฮะเอ่อขึ้นดอกเบี้ยนะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ตลาดกันพอสมควรนะซึ่งมันก็เอ่อส่งผลลบนะฮะต่อตลาดทุนอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยโอ้โหวันนี้เนี่ยกลยุทธ์ เอส ห้าศูนย์ แซด สองหนึ่ง เนี่ยนะฮะขา long ของเราเนี่ยจุด stop loss นะฮะ time frame daily เขาอยู่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
เก้าร้อยหกสิบสามจุดครับ
โอ้เก้าสาม
ใช่ประเด็นก็คือว่าเอ่อร่วงมาตั้งแต่เช้าครับ
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็ยังไม่สามารถงัดกลับขึ้นไปได้เลยนะฮะตลาดหุ้นยุโรปเปิดก็ร่วงต่อนะฮะร่วงต่อจากเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะเพราะฉะนั้นดูอาการแล้วนะฮะรอบนี้ขาลองนะอาจจะต้องเอ่อจบกันลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โหรอบนี้อาจจะไม่ไม่ค่อยได้เห็นน้ำเห็นเนื้อเห็นหนังอะไรสักเท่าไหร่เลยนะฮะใครเข้าช้าเนี่ยเผลอๆจะโดนจะได้ซ้ำไปนะครับอ่ะอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องทำตามวินัยกันไปก่อนนะฮะเอ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
stop loss เนี่ยคือเก้าหกสามนะฮะดูแล้วก็น่าจะงัดกลับขึ้นไปค่อนข้างยากนะเพราะนั้นก็ต้องทยอยปิดสถานะกันครับขาลอง
ค่ะ ไปปิดค่ะ
ใช่ครับผมแล้วแล้ว หลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูว่าตลาดเนี่ยพอที่จะสามารถที่จะ rebound ได้หรือเปล่านะฮะหรือถ้าใครบอกว่าอยากจะรอวันพรุ่งนี้นะฮะก็ก็ได้เหมือนกันเผื่อว่าตลาดอาจจะ rebound ได้บ้างนะฮะหลังจากที่ร่วงลงมาค่อนข้างที่จะแรงนะฮะแล้วก็อีกในมุมหนึ่งกลยุทธ์หนึ่งนะฮะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะปิด long แล้วเปิด short เลยนะฮะก็เอ่อเดี๋ยวลองหาจังหวะพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะว่าจะเด้งได้สักมากน้อยเท่าไหร่ครับผม
รอดูพรุ่งนี้นะคะอ่ะโอเคพี่จุ้ยค่ะแล้วตัว Single Stock Future ล่ะคะตัวไหนที่ต้องอัปเดตเพิ่มเติมไหมคะพี่
สำหรับ Single Stock Future นะครับโอ้โหวันนี้เนี่ยก็เอ่อ
ค่ะ
Advance เนี่ยร่วงแรงอยู่เหมือนกันนะฮะ
อืมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดบาทแล้วก็ล่าสุดเนี่ย Stop Loss ขาลองของเราเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด ครับ
ค่ะ สองร้อยสิบเจ็ด
ก็ ดูแล้ว ไม่น่าจะงัดกลับขึ้นไปได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โดน
อืม
stop loss ไปตามระเบียบครับสำหรับ Advance นะฮะ
ค่ะ
ถัดมาเป็น พี เอส แอล นะฮะ พี เอส แอล ยังทรงๆตัวอยู่นะฮะ ยังเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกเล็กๆได้ล่าสุด สิบหกบาทสี่สิบ ครับ ขาลองยังคงอยู่ครับ
ค่ะ
stop loss สิบห้าบาทเก้าสิบ สตางค์
อืม
นะครับ และตัวถัดมาก็เป็น K-Bank นะที่เราเพิ่งโอ้แนะนำกันไปแค่ไม่กี่วันวันสองวันเท่านั้นเอง
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะฮะดูเหมือนว่ามีโอกาสโดน stop loss แล้วนะฮะเพราะว่า stop loss K-Bank ขาลองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะฮะ
ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งตัวนะฮะซึ่งอยู่ในกลุ่ม Finance นะครับ stop loss โอ้โหอยู่ตรงนี้ฮะหกสิบเอ็ดบาทถ้วนครับ
อืม
วันนี้ย่อลงมาค่อนข้างลึกอยู่เหมือนกันเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะสำหรับสวัสดิ์เนี่ย
ค่ะ
คืออืมสำหรับใครที่เข้าไปไม่เยอะเนี่ยนะฮะแล้วแล้วอยากจะลองฝืนถือซะหน่อยเนี่ยนะฮะอาจจะถอย stop loss มาดูกันที่ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบ นะฮะแต่ถ้าทำตามวินัยกันเป๊ะๆเลยเนี่ยนะฮะผมก็แนะนำนะฮะหนีออกมาก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าดูแล้วน่าจะหลุด
ค่ะ
stop loss ที่ หกสิบเอ็ด บาทครับวันนี้ฮะ
โอ้ได้ค่ะสวัสดีค่ะต่อไปค่ะ
ต่อไปดูในส่วนของค่าเงินบาทนะครับ
โอเคค่ะ
ดอลลาร์บาท ยู เอส ดี Future วันนี้กลับมาอ่อนอ่อนค่านะฮะอย่างแข็งขันกันเลยทีเดียว นะสำหรับค่าเงินบาทล่าสุด
ค่ะ
สามสิบสามบาทห้าสิบห้า สตางค์ขา short ยู เอส ดี Future ของเราเนี่ย stop loss เนี่ยนะฮะเขากดลงมาอยู่ที่ สามสิบสามบาทสี่สิบสอง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขา
ค่ะ
short นะดูแล้ว
อืม
โอ้น่าจะโดน stop loss แล้วล่ะฮะ
ตรงไหนคะพี่
สามสิบสามบาทสี่สิบสอง ครับ
สามสิบสามบาทสี่สิบสองนะคะ
ครับ
ได้เลยทองคำล่ะคะพี่จุ้ย
สำหรับทองคำ ทองคำยังสามารถที่จะอยู่ในแดนบวกได้นะฮะเพราะว่าเอ่อ ต่อเนื่องจากช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะที่
ค่ะ
เอ่อ บี โอ อี เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยนะก็ถือว่าส่งผลบวกต่อราคาทองคำแล้วก็ล่าสุดเนี่ยโอมิครอนนะฮะก็กลับมาทำให้ทองคำได้รับสถานะในการป้องกันความเสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง นะครับล่าสุด หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง เหรียญเพราะนั้นก็ยังอยู่ขาลองนะครับ stop loss ใน time frame daily หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับส่วนใน time frame สั้น สี่ ชั่วโมงวันนี้เนี่ยนะฮะเขามีแนวรับนะกลยุทธ์คือย่อเพื่อเปิดลองนะฮะโอ้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะย่อได้หรือเปล่านะฮะแนวรับเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญครับ ส่วนเป้าหมายทางด้านบนเป้าหมายแรก หนึ่ง แปดศูนย์ห้า นะครับในกรณีที่ผ่านด่านหนึ่งแปดศูนย์ห้าไปได้เป้าหมายถัดไป หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด เหรียญครับผมนะส่วนตัวเลขเศรษฐกิจค่ำคืนนี้ไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองคำโอ้ไม่มีอีเวนต์ให้เขาเคลื่อนไหวอะไรสักเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่แน่นะฮะอาจจะเอ่อปรับตัวนะฮะขึ้นกับ ตลาดหุ้นสหรัฐคืนนี้ก็เป็นได้
คืนนี้โอเคอ่ะพี่จุ้ยค่ะอย่างนี้แล้วแนวโน้มราคาน้ำมันเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
ครับ ไปดูกันที่น้ำมันนะสำหรับราคาน้ำมันเนี่ยก็
ค่ะ อืม
เอ่อพอโอไมครอนกลับมาอีกครั้ง้หลายประเทศเริ่มที่จะล็อกดาวน์นะฮะ
โอ
demand ของน้ำมันเนี่ยมันก็ลดลงนะครับทีนี้เนี่ยเอ่อจุดที่
ค่ะ อืม
ไม่สวยเลยก็คือจุดที่เขาหลุดเจ็ดสิบเหรียญห้าสิบเก้าเซนต์ครับ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยหกสิบหกเหรียญแปดสิบห้าเซนต์เพราะนั้นเนี่ยเอ่อภาพที่เอ่อก่อร่างสร้างตัวเมื่อช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหดูแล้ว อาจจะพังได้เหมือนกันนะสำหรับราคาน้ำมันรอบนี้ครับผม
เกือบจะดีแล้วเนาะ <laughs> อ่าเกือบจะดีแล้ว
ใช่เกือบจะดีแล้วแต่ดีไม่พอดีไม่พอ
ค่ะโอเคอ่ะต่อไปอาจจะเป็นคำถามจากพี่ๆนักลงทุนนะพี่จุ้ยตอบให้หน่อยนะคำถามแรกเลยถามมาถึงตัว บี ซี เอช ค่ะ ฟื้นขึ้นมาแบบนี้ลองตามเลยไหมคะ
บี ซี เอช นะครับก็ฟื้นขึ้นมาได้
ค่ะ
จุดที่ที่ผมใช้ดูแล้วกันนะฮะให้ดูที่ยี่สิบบาทสิบสตางค์ครับผม
ค่ะ
นะฮะ ถ้าสมมุติว่ากลับมาเหนือยี่สิบบาทสิบสตางค์นะก็พอที่จะ follow ตามได้แล้วก็ให้ดู stop loss ที่ สิบเก้าบาทยี่สิบ ครับ
ค่ะตอบแล้วต่อไป เจ เอ็ม ที รันเทนต่อได้ไหมคะจุดนี้เท่าไหร่คะ
เจ เอ็ม ที ยังรันได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็น่าจะปิดบวกนั่นแหละส่วนจุดหนีเนี่ยนะฮะให้ดูที่หกสิบบาทเจ็ดสิบห้าครับ
ค่ะได้เลยต่อไปโซนิกล่ะคะท่านกำนันอ่านี่พี่นักลงทุนแซวมา
โอ้โซนิกนะฮะ
โซนิก
โอ้โหบวกสวนตลาดนะฮะแล้วก็
ค่ะ
volume เนี่ยนะฮะก็เร่งเพิ่มสูงขึ้นมาด้วยนะล่าสุดสี่บาทสามสิบหกก็มีของก็ถือต่อไปก่อน stop loss สามบาทเก้าสิบสี่ครับ
ค่ะต่อไป ดับเบิลยู ไอ เอฟ อี จะไปต่อไหมคะ
ดับเบิลยู ไอ
ไอ เอฟ อี มีไหม
เอส สิงคโปร์เหรอฮะ
F F F fish F E
Wife
ใช่ไหมคะ มันไม่ค่อยคุ้นเลยอะไม่ขึ้นเห รอ
W I F E Wife ไม่มีนะฮะ
ไม่มีใช่ไหมคะไว้หรือเปล่าอ่ะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนะคะถ้าตัวใหม่อาจจะพิมพ์บอกมาใหม่ได้นะคะ Triple I ค่ะไปต่อไหม Triple I
Triple I อ่ะก็ยังบวกต่อเนื่องนะครับล่าสุด
I I I ค่ะ
สิบสี่บาทห้าสิบ วันนี้ โอ้โห volume เยอะซะด้วยสินะฮะ
อืม
จุด stop loss เนี่ยนะฮะอ่า
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูที่ สิบสามบาทเจ็ดสิบ ครับ
สิบสามบาทเจ็ดสิบถือต่อค่ะ
ถือต่อไปครับ
ต่อไปเอ่อเป็นตัวของ เอส ดี ซี ค่ะ
เอส ดี ซี
ใช่ เอส ดี ซี
เอส ดี ซี ยังถือว่าได้ลุ้นนะฮะผมใช้คำว่ายังถือว่าได้ลุ้นนะครับเพราะว่าจุดสุดท้ายที่ไม่ควรหลุดเนี่ยคือห้าสิบห้าสตางค์ครับผม
ค่ะ ห้าสิบห้าสตางค์นะ โอเค ต่อไป จี พี เอส ซี ค่ะ
จี พี เอส ซี นะฮะมีของก็ถือต่อไปนะฮะแล้วจุดหนีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จุดนี้ เจ็ดสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ
หกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์อ่าต่อไปค่ะ ตามปตทพี่จุ้ยมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหปตทนะฮะราคาน้ำมันร่วงลงนะฮะก็ปตทต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่าจุด
ค่ะ
stop ของปตทในสามสิบเจ็ดถ้วนครับวันนี้ก็ยังยังไม่หลุดนะแต่ว่า
ยังไม่หลุด
เอ่อลงไปโลสามสิบเจ็ดนะล่าสุดก็ปนเปี้ยนกันอยู่ใกล้ๆจุด stop นะฮะสามสิบเจ็ดถ้วนครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยอ่ะต่อไป B เดี๋ยวนะ Vice ค่ะ Vice เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าพิมพ์ผิด
ดับเบิลยูไอ ซี อี หรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่เมื่อกี้พิมพ์ผิดเป็น
อ่า
Vice ค่ะ W I C E
Wise นะฮะวันนี้ก็
ค่ะ
บวกต่อนะฮะวอลลุ่มก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือต่อไปครับ stop loss สิบสี่บาทแปดสิบ
ค่ะ
ส่วน trailing stop เนี่ยเดี๋ยวให้เอาราคาปิดวันนี้แล้วก็ลบออกด้วยเจ็ดสิบตังค์ยกตัวอย่างเช่นสมมุติวันนี้ปิดที่
อ๋อ
สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ นะฮะ trailing stop ก็อยู่ที่
ค่ะ
สิบเจ็ดบาทครับผม
โอเค ไอ ที ดี ล่ะคะพี่จุ้ย
ไอ ที ดี ยังถือว่าได้ลุ้นนะฮะวันนี้ย่อลงมาอยู่ที่ สองบาทยี่สิบสี่
ค่ะ
stop ให้ดูที่ สองบาทยี่สิบ ครับ
ยี่สิบได้เลย ไปดูมิ้นท์บ้างดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะมิ้นท์ M I N G มิ้นท์
มิ้นโอ้โห
ค่ะ โอ้โห
คือจุดสุดท้ายนะที่ที่ที่เราอยากจะฝืนนะฮะจุดสุดท้ายคือโลเขาเลยฮะยี่สิบเจ็ดบาทครับ
อืม ค่ะ ยี่สิบเจ็ดบาทนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะลุกเลย พี่จุ้ยต่อไป เอ ยู ซี ที ค่ะ
เอ ยู ซี ที
ค่ะ
ล่าสุด สิบบาทสามสิบ ไม่ไม่ค่อยชอบแท่งแบบนี้เลยหางค่อนข้างยาวแล้วถ้าสมมติว่าปิดแดงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะทีนี้เนี่ยอืมให้ดู
อืม โอ้โห ค่ะ
stop ตรงนี้เลยละกัน สิบบาทสิบ ครับ
สิบบาทสิบนะโหห่างยาวเนาะอืมโอเค พี่จุ้ยค่ะ ตัวบีกริมค่ะ บิ๊กกริม
บีกิมยังถือว่าได้ลุ้นนะครับล่าสุดสี่สิบบาทถ้วนส่วน
ค่ะ
stop เนี่ยให้ดูที่ สามสิบเก้าบาทยี่สิบห้าครับ
ได้ค่ะ ต่อไปถามตัวของ จี บี เอ็กซ์ รับได้ไหม
จี บี เอ็กซ์
ค่ะ รับได้ไหมคะ
อืม ขอดู time frame weekly หน่อยนะฮะ เอ่อภาพใหญ่ภาพใหญ่ก่อนนะฮะภาพใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ต้องระมัดระวังแถวบาทสามสิบสามตังค์
ค่ะ
นี่ time frame weekly นะฮะ เอ่อ
อืม
คือถ้ามันหลุดบาทสามสามเกมก็มีโอกาสที่จะ drop ลงยาวเหมือนกันอันนี้ time frame weekly จดกันไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ อือฮะ
ส่วน time frame daily เนี่ย นะฮะ เอ่อไม่ค่อยสวยตั้งแต่หลุดบาทสี่สิบสามเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจำเป็นที่ต้องรอชุดนี้นะฮะว่าเอ่อการย่อลงมา
อืม
วันสองวันนั้นนะฮะมันจะหลุดหลุดเอ่อ
ค่ะ
time frame weekly ที่เราให้หรือเปล่า นะฮะซึ่งในกรณีที่ถ้าไม่หลุดบาทสามสามเนี่ยมันก็ยังพอที่จะย่อเพื่อซื้อแต่ถ้าหลุดบาทสามสามเนี่ยไม่สวยแล้วฮะ
ค่ะ ไม่สวยนะ ได้เลยอ่ะขอสองตัวสุดท้ายที่คนถามพี่ๆถามตรงกันนะลีโอค่ะ <laughs> ลีโอ
ลีโอ
ใช
ยั่งได้อยู่นะฮะ
ว้าว
ล่าสุด สิบสามบาทแปดสิบนะวอลลุ่มยังถือว่า
ค่ะ
ยังอยู่ในระดับที่ที่ที่ดีนะครับ
อืม
ส่วนจุด stop
ค่ะ
ให้ดูที่ สิบสามบาทถ้วนครับ
ได้ค่ะ เค ที บี ล่ะคะพี่จุ้ย
เค ที บี ยังพอถือได้นะฮะแต่ก็ต้องระมัดระวัง้ที่
โอ
สิบสองบาทสามสิบ ครับ
ได้ค่ะอ่ะ ปิดท้ายกันที่ เอส ซี จี พี ค่ะถามหลายท่านเลย
เอส ซี จี พี ยังโอเคอยู่นะฮะถือต่อไปก่อน
ค่ะ
stop ในลึก หกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
ส่วน Trailing Stop Trailing Stop หกสิบหกบาทยี่สิบห้าครับ
หกสิบหกบาทยี่สิบห้า เอส ซี จี พี นะคะอ่ะได้เลยพี่จุ้ยวันนี้ให้ข้อมูลครบถ้วนมากๆขอบคุณพี่จุ้ยมากๆเลยค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะ